ใจยากมากเลยอ่ะอยากให้น้องเขาสะอาดสะอาดแบบนี้ใสๆแบบนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกฎก็ต้องเป็นกฎ
เออ
ค่ะ
ตอนนี้ทั้งสองคนมีหนึ่งร้อยคะแนนถ้าร้องดีร้องเลิศเราจะไม่กดคะแนนให้คุณแต่ถ้าร้องแย่ลีลาไม่ดีเราจะกดคะแนนแล้วทุกคนก็จะถูกลดคะแนนครั้งละห้าคะแนนค่ะ
แล้วถ้ายังไง
เมื่อไฟไปอยู่ที่ตู้ใครต้องร้องให้ได้นะคะ
เก่ง
ห้า
แล้วคะแนนมีสามขั้นใครที่เหลือแปดสิบคะแนนก่อนจะโดนบทลงโทษขั้นแรก
อ่ะ
จากบนฟากฟ้าลงมาเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับใครที่เหลือหกสิบคะแนนก่อนก็จะโดนบทลงโทษขั้นต่อไปแต่เมื่อไหร่ที่เพลงจบปุ๊บคะแนนใครเหลือน้อยกว่าเป็นผู้แพ้จะโดนบทลงโทษขั้นสุดยอดไปเลย
ค่ะ เละกันไปเลยทีนี้
เละเลยจ้ะ
นี่
แต่ยังไงนะคะวันนี้เขาทั้งสองคนเนี่ยจะต้องมาแข่งขันกันเองนะคะแข่งแบบเต็มที่เลยนะ
ฮะ
เพราะว่าทีมไหนที่เป็นผู้ชนะนะคะคุณผู้ชมทางบ้านรวมไปถึงแฟนคลับของน้องหยิ่นหรือว่าน้องวอนะคะพวกเขาจะได้รับโค้ดส่วนลดพิเศษของทั้งที่หยิ่นและวอเตรียมมาให้คุณผู้ชมเลยค่ะ
ครับ เราเชื่อว่าตอนนี้ทุกๆคนพร้อมแล้ว
อยากฟังมาก
ทั้งคุณผู้ชมและหยิ่นวอร์พร้อมแล้วนะฮะ
ครับผม ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเรายกเวทีนี้ให้กับหยิ่นวอร์ในเพลงทุ้มอยู่ในใจ
อย่าลืมร้องอย่าลืมร้อง
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเราได้ยินเมื่อไรยังนึกถึงวันเก่านานนานแค่ไหนแต่เพลงนี้ของเรายังทุ่มอยู่ในใจ
เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่จากกันวันนี้จะเป็นไง
ฉันอยากจะรู้เมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปจากความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร จะ ยังมีแต่เธอของเธอเมื่อวันวาน
ได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ต่อให้เวลาหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ สไตล์ร็อกเกอร์สไตล์ร็อกเกอร์
วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ ก็เจอกันเจอบิดบิดบิดเพี้ยนไปกันใหญ่เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ
ที่เคยมีเธอก็นาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินละวันเวลาเธอไม่ทุกทุกสิ่ง ดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้
อยากคงมีแต่เธอคงไม่ต้องเป็น ยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยไม่ละ อยากจะมี
ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี โอ้ล็อกมากสุดยอด
ไหวไหมทางนั้น ยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิม ร้องดิ
ยิ่งเวลาว่างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี เพลง
ยังทุ่มในใจ เลยเราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ
โอ้ไม่น่าเชื่อ อุ๊ยแต่คะแนนสูสีกันนะพี่เอก
คะแนนสูสีกันมากเลยนะฮะทีมของหยิ่นนะครับได้ไปสี่สิบคะแนน
อย่างน้อยก็ยังเหลือคะแนนนะฮะ
ทีมของวอได้ไปหกสิบคะแนน
แปลว่าผู้ที่ต้องถูกลงโทษอย่างหนักหน่วงในวันนี้ก็คือ
ทีมของหยิ่น มาเตรียมตัวนับพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง โหดมากอ่ะ
โอ้ย ใจกินแล้วว่ะ เชิญค่ะ
มาทางด้านนี้เลยค่ะ
เก่งเนาะ เมื่อกี้เนี้ยคะแนนวอยังนำอยู่ร้อยคะแนนเลยนะแต่เมื่อกี้เห็นยินอะเปียกแล้ว
เออ
อ๋อ
ทีมงานเล็งเห็นไงไม่อยากให้ยินเปียกคนเดียวก็เลยให้วอเปียกเป็นเพื่อน
ว่า
คือน้องวอกับน้องหยินเนี่ยข้อหนึ่งเลยคือเขาก็สนุกกับมันคือเขาแบบเขาไม่ได้ซีเรียสว่าจะแบบโดนไม่โดนอะไรแต่เขาแบบพยายาม enjoy ให้ทุกคนสนุก
อ่า
จริงๆต้องบอกว่าความผิดพลาดก็คือตอนแรกแหละที่พอน้ำมันลงมาแล้วเหมือนทุกคนแบบสติหลุดไปนิดนึงพี่ก็เริ่มกดจากตรงนั้นแต่อีออฟกดเยอะกว่าพี่
อ่า เฮ้ย วออะตอนที่แบบว่าน้ำลงมาแล้วเขาร้องเพลงเหมือนเขาเปิดคอนเสิร์ตเลยนะ
โอ้โหเนอะ
ใช
ชอบไหมบรรยากาศของการแบบร้องเพลงแล้วแบบเปียกๆแบบนี้
่
ชอบครับแต่ครั้งเดียวก็พอแล้ว
ไม่ครั้งเดียวเพราะว่าคุณชนะคุณจะต้องไปเล่นในรอบ final อีกรอบหนึ่ง
เนอะ
แน่นอนนะคะการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยทีมที่ชนะเป็นทีมของคุณวอ ผู้ชมที่ชมอยู่นะคะรับไปเลยโค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทค่ะ โดยที่คุณผู้ชมนะคะที่รับชมอยู่นะคะทาง Shopee Live นะคะสามารถที่จะกดเก็บโค้ดด้านหน้าไลฟ์ได้เลยนะคะส่วนผู้ชมที่ชมอยู่ทางด้านจอทีวีค่ะสามารถเข้าไปที่ Shopee Live นะคะแล้วก็กดเก็บโค้ดได้เช่นกันรีบเข้านะคะเพราะว่าโค้ดของเราเนี่ยมีจำนวนจำกัดและโค้ดของเราเนี่ยสามารถใช้ได้แค่ถึงเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะคะ
เอาล่ะและช่วงหน้ากลับมาพบกับการแข่งขันในรอบสุดท้ายก่อนที่ถึง final
อีกคู่หนึ่งก็ไม่แพ้กันนะ
อีกหนึ่งคู่
ที่เหลืออยู่นะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่พลาดการเล่นเกม Shopee Shake Shake นะคะเรายังมีอีกหนึ่งรอบนะคะช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะกับเกม
ครับ
Shopee Shake Shake นะคะเราจะมาเล่นกันเป็นรอบที่สามนะคะและกลับมาสนุกกันต่อนะคะกับ Shopee สิบ สิบ Mega Game Show
ฟังร้องได้เลย